เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองว่ามนุษย์คือเครื่องจักร เมื่อนั้นเราจะไม่ได้รับการยอมรับจากมนุษย์ด้วยกันครับ ประโยคนี้ผมมีโอกาสได้อ่านจากหนังสือ Safety Leadership เล่มหนึ่งครับ ซึ่งพอเราได้อ่านประโยคนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าคลิกมากเลยครับว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริงว่ะ ซึ่งเราเห็นหลายๆ บริษัทที่เกิดอุบัติเหตุในการทำงาน ส่วนใหญ่เราก็จะพบครับว่าคนที่เป็นนายจ้างหรือเป็นหัวหน้างานเนี่ยก็มักจะมองลูกน้องเหมือนเครื่องจักร ตื่นเช้ามาก็จะมอบหมายงานให้ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ใช้ไปใช้ไปครับ มองแต่เรื่องงาน มองแต่เรื่องของผลกำไร แต่อาจจะหลงลืมแล้วก็ไม่ได้มองเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย รวมถึงชีวิตส่วนตัวของเขาครับว่าทุกวันเนี่ยการที่เขาทำงานอยู่กับเราเขามีความสุขดีหรือเปล่า แล้วมันช่วย ทำให้ คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหมครับ ทุกวันนี้ที่เราให้เขาทำงานไป ถ้าเรามองเขาเป็นเครื่องจักรเราก็ใช้เขาไม่ต่างกับเครื่องจักรครับ แต่ถ้าเรามองว่าเขาเป็นมนุษย์ มนุษย์จะมีความคิดความรู้สึกครับ ถ้าเราสามารถเข้าถึงความคิดความรู้สึกเขาได้เนี่ย เราก็จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ครับ ในเรื่องของ human เนี่ย การที่จะให้ใครช่วยงานเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คือจะต้องมีเรื่องของความเป็นผู้นำครับ รวมถึงการที่เราเนี่ยเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ก็คือ empathize คือการเข้าใจกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจกันแล้วเนี่ย มันจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดี ก่อให้เกิดความผูกพันครับ อย่างสมัยตอนที่ผมทำงานประจำเนี่ย ผมสังเกตว่ามีพี่คนหนึ่งนะครับ เป็นช่างซ่อมบำรุงครับ แล้วก็ เป็นช่างที่ฝีมือดีมากครับ แต่ปรากฏว่าตอนกลางวันเนี่ยเขากินข้าวคนเดียวทุกวันเลย จนวันหนึ่งเนี่ยผมสังเกตมานานละว่าเอ๊ะทำไมเขามากินข้าวคนเดียว ทั้งๆที่คนอื่นเขาก็นั่งกันเป็นวงเรียบร้อยดีแต่พี่คนนี้นั่งอยู่คนเดียว จึงไปนั่งกินด้วยครับ พอไปนั่งกินด้วยแล้วเนี่ย เขาก็นั่งกินข้าวกับผมครับ ผมกินด้วยคุยด้วยก็รู้สึกว่าสมควรจริงๆครับที่ต้องกินข้าวคนเดียวเพราะว่าปากไม่ค่อยดีครับ รวมถึงการพูดจาก็จะถากถางดูถูกมองโลกในแง่ร้ายสารพัดเลยครับ เราก็เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่า สาเหตุที่เขากินข้าวคนเดียวก็เพราะเป็นคนแบบนี้ แต่พอเริ่มกินข้าวกับเขาหลายๆวันเนี่ยทำให้ผมเข้าใจอะไรหลายๆอย่างครับ ก็คือว่าแท้ที่จริงแล้วเขาต้องการการยอมรับครับ คือขอให้ได้โม้หน่อย ขอให้ได้คุยให้มันเหนือกว่าคนอื่นหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกเขามีตัวตนครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปทำตัววิเศษกว่าเขาครับ เราจบปริญญาตรีแต่เขาจบก็อาจจะปวส ปวช ก็ ก็เรื่องของเขาครับ มันไม่ควรจะเปรียบเทียบกันอยู่แล้วมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรจะเปรียบเทียบกัน สิ่งที่ทำได้ก็คือฟังครับ ฟัง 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 ฟังจนเขารู้สึกว่าเนี่ย เรา รับฟังเขาครับ เราไว้วางใจ เรายอมรับในความที่เป็นตัวของเขาครับ และเมื่อเราฟังมากๆเนี่ย คนที่พูดเนี่ย เขาจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองมากขึ้น มันก็จะเริ่มสะท้อนอะไรหลายอย่างให้เห็นว่าตัวเองเนี่ย เริ่มที่จะมีความคิดอย่างไร มีการกระทำอย่างไรครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเลยครับ ปรากฏว่างานเรื่อง Safety ดีขึ้น เพราะว่า ฝ่าย Safety กับ Maintenance เนี่ยจะต้องทำงานไปด้วยกัน แล้วก็การทำงานไปด้วยกันตรงนี้แหละ มันต้องอาศัยการพึ่งพาอาศัยการขอร้องโดยเฉพาะหน่วยงาน Safety ต้องไปขอร้อง Maintenance ให้มาทำให้ครับ เนื่องด้วยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา กินข้าวกับเขาทุกวันเนี่ย แล้วก็นั่งฟังเขาทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าชอบเราไว้วางใจเรา เวลาพวกฝ่ายผลิตไปขอให้มาซ่อมนู่นซ่อมนี่เกี่ยวกับเรื่อง safety เขาก็จะไม่ค่อยทำ แต่พอผมขอร้องเนี่ยเขาจะช่วย และพอนานๆเข้าพักหลังเนี่ยเขาลงมือทำเองเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแจ้ง ไม่ต้องบอก หรือถ้า production ไปขอให้เขาช่วย เขาก็ยินดีครับ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ตรงนี้ครับ การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี มันก็ย่อมทำให้การทำงานดีขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การที่เราเนี่ยพยายามเข้าอกเข้าใจกัน เราไม่ได้มองว่ามนุษย์ก็คือเครื่องจักร มนุษย์ก็คือมนุษย์ครับ ถ้าเรามองว่าเขาคือช่าง maintenance เราเอาแต่ใช้เขาใช้เขาเนี่ย เราไม่มีทางรู้สึกถึงความรู้สึกเขาเลยครับ และเขาก็ไม่ชอบเรา พยายามเข้าใจความรู้สึกกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก เรื่องราวหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังครับ ต้องพยายามเป็นผู้ฟังที่ดีครับ แล้วก็พยายามเข้าใจความรู้สึกของเขา ยอมรับในตัวเขาครับ แล้วก็มีอะไรช่วยเหลือก็ช่วยกัน เราช่วยเขา เขาก็ช่วยเราครับ แค่นี้เองครับ บทบาทเรื่องง่ายๆ ในการเป็นผู้นำด้านความปลอดภัยที่สง่างามครับ สวัสดีครับ